สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอัพเลเวล สี่สิบห้า กัน ลองดูว่า มีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหม หรือว่าปลดล็อกอะไรบ้าง นะครับ โอเคได้เพิ่ม อันนี้สอง ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะ เท่าที่เห็นนะครับ ครบสามแล้วเว้ย ได้ไวขึ้นนะครับ โอเคประมาณนี้นะเรากาชาหรือว่าอะไร ผมกาชาให้ดูหน่อยแล้วกันนิดนึงนิดนึง นะครับของฟรี แต่สีของน้ำสีน้ำเงินยังไม่มา อุ้ยได้ปีกนก สีน้ำเงินนี่ยังไม่มานะครับ เนี่ยกุญแจเงินอะนะครับ ไหนลองใส่ดูสิปีกนก อุ้ยกดผิด ไหนอะปีกนกเอ้ย นี่อ๋อใส่ใส่อยู่แล้วเปล่า หรือว่ายังไง <coughs> น่าใส่อยู่แล้วไม่แน่ใจโอเคประมาณนี้แล้วกันครับผิดพลาดกันในขออภัยครับ